สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา รีวิวดินปั้นญี่ปุ่นที่เราปั้นไว้วันนี้นะคะ ตอนแรกเริ่มจากแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์นี่ยังนิ่มอยู่เลยนะคะ เพราะเราเพิ่งปั้นเสร็จ อาจจะดูไม่ค่อยสวยนะคะ ต่อไปเป็นคัพเค้กนะคะ ตรงนี้ที่มันวาวๆเพราะเราเคลือบน้ำยาให้มันติดกันนะคะ ต่อไปเค้กนะคะ เค้กอันนี้ก็เป็นลูกเชอร์รี่ที่ตกแต่งหน้า ไส้ ต่อไปมูนพระจันทร์นะคะ เราว่ามันเหมือนกล้วยแต่มันก็เป็นพระจันทร์นั่นแหละค่ะ แคปซูลนะคะ ยา สีแดงน้ำเงินนะคะ รูปหัวใจ วันวาเลนไทน์ หมีนะคะ ตอนแรกเรากะจะปั้นแมว แต่เพื่อนเขาบอกว่า มันเหมือนหมีมากกว่า นี่นะคะ ตรงนี้เราทำสีเลอะ ต่อไปเป็นข้าวปั้นนะคะ ฝั่งนี้มันจะเลอะ ดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ มองเห็นหรือเปล่าวะ ต่อไปคำว่า love นะคะ L O V E อันนี้เราหยิบขึ้นมาไม่ได้เพราะมันยังไม่แห้งเลย พอจิ้มแล้วมัน พอดึงขึ้นมาแล้วมันก็จะหลุดเลยอะค่ะ ต่อไปเราขอเจ็บจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ รูปหัวใจ ขอบคุณค่ะ